เอม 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 เอม
ค่ะคุณโรจน์สวัสดีค่ะ
เป็นไง
ไม่มีอะไรทำคุณโรจน์
ทำไมอ่ะทำไมแล้วแล้วเขาเรียนกันทำไมเธอไม่เรียน
ไม่มีอะไรทำอะคุณโรจน์
ไม่ทำไมทำไมเธอแล้วทำไมทำไมเธอ อยู่ๆเธอก็ปลีกวิเวก
ปีวิเวกอะไรคุณโรจน์
ฮะ อะไรอยู่ๆก็มาแอบมาอยู่ตรงนี้ ฮะ
แสนจะหงุดหงิด อย่าให้พูดเลย
จำเนื้อได้ยัง
ได้แล้วค่ะ ฟังจนจำได้เลยอ่ะ
อ่า อ่า แล้วหมดเวลาทำโทษกี่โมง
กลางคืน
ทำโทษเพราะอะไรเนี่ย
ไปรับพวงมาลัยไง
พวงมาลัยอะไรพวงมาลัยที่แฟนคลับ
วันวันใช่เอ็มไม่รู้อ่ะ
เธอ
ก็ภูเก็ตเอ็มเห็นรับได้ไม่รู้ว่ารับได้ไม่รู้
เอ้ยกฎที่นี่ก็ต้องเป็นกฎ แล้วเขามีอะไรบ้างนอกจากโดนกักบริเวณนี้แล้วทำไงอีก
อ๋อวิ่งค่ะ
วิ่งวันละเท่าไหร่
ยี่สิบเอง
เองเดี๋ยวไปบอกให้เข้ามาเพิ่ม
อ๋อไม่ไม่เอ็มมาวิ่งไปตั้งแต่เช้าแล้วไงก็เลยหมดเอ็มก็เลยวิ่งเมื่อกี้ก็วิ่งอีกแต่ว่ามันไม่มีอะไรให้เอ็มทำอ่ะคุณโรจน์เอ็มเบื่อเอ็มอยู่เฉยๆไม่ได้อ่ะ
ก็เล่นเปียโนไปดิ
อุ้ยเล่นไปหมดเล่มแล้วมันเบื่อ
เล่นเพลงอะไรไปมั่ง
เนี่ยไม่มันเล่มนู้นก็มีค่ะทั้งเล่มเลยอะเยอะแยะไปหมด
มีเพลงอะไรมั่ง นี่เพลงอะไรเนี่ย
มีคลาวด้วยแล้วมีโดเรมอนด้วยมี
คลาวก็เล่นเหรอ
ใช่
ไหนเล่นให้ฟังสิคลาวน่ะ
เอมกินข้าววะ
มีส้มตำนะ
เดี๋ยวนะ
กินข้าวด้วยไม่ใช่ไม่กิน
ส้มตำ
ส้มตำ
เอาปะ
ส้มตำอะไรปูปลาร้า
ไม่ใช่เฮ้ยไม่กินข้าวไม่ได้นะ
ส้มตำอะไร
มีมีปลาร้าด้วย
ตำไทย
ไม่เอาไม่เอาปลาร้ากินไม่เป็นทำไมคะ
นี่กินข้าวด้วยไม่ใช่ไม่กิน
ข้าวเหนียว
ต้องกินข้าวด้วยไม่ใช่ไม่กิน
กินคุณกินข้าว
เฮ้ยไม่มีกินข้าวไม่ได้นะอย่ามานั่ง
ทุกเย็นเลยครับเขาไม่กินทุกเย็นเลยครับ
จะบ้าไงนั่นน่ะ
ใช่เหรอพี่
ฟ้องครับ
ลดความอ้วน
เออบ้าไม่กินข้าวไม่ได้นะ
ส้มตำนะส้มตำส้มตำได้
ถ้าเธอไม่กินข้าวนะระวังเธอจะไม่มีแรง
ไม่กินเลยเหรอ
ไม่เจอกันเลยแฟน
เนี่ยมาหาแล้ว
นี่
นั่งคุยเลยเหรอ
ไม่ใช่ไปออกไปไป
โดนด่า
กินข้าวด้วยนะ
ไม่กินจริงเหรอ
กินก็เนี่ยส้มตำไงพี่ภูมิให้
เออ
จัดไป มีไก่ทอดด้วยนะ
ครับ
ไม่เอาหรอครับ
ครับ
ผมว่าเอ่อผมอยากได้กลอง ใส่ตอน
อ้าว
หลัง
ไรนี่